ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดตุบูทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้าครับเช้าที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันนี้ทางฟาร์มเฮามีงัวแม่ลูกนะครับมาเปิดแบ่งอยู่สองโคมนะครับผมเป็นแม่ลูกผู้โคมหนึ่งแม่ลูกเมียโคมหนึ่งนะครับงัวคอกเดียวกันครับผมงัวคอกเดียวกันอยู่น้ำกันใดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเป็นราคายกเลยนะครับราคายกเลยไปน้ำกันนะครับคันเปิดโคมเดียวนี่มันจะเป็นราคาสูงนะครับผมอ่าพอสื่อยกมานะครับ บ่ได้แพงหลายครับงัวไทย ไปหาไทยกลางนะครับงัวไทยไปหาไทยกลางบ่แม่นไทยหน่อยจ๋าเด้อครับผม อ่าเดี๋ยวคมเดี๋ยวสิเริ่มเขาเป็นชุดนะครับ ไล่เบิ้งชุดลูกผูลูกเมียนะครับ อ่าแม่เขาเย้านี่ครับผมแม่ลูกเมียครับนี่ลูกสาวเพิ่นโตใหญ่นะครับทรงลูกงามครับผมเบิ้ง เนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดีครับเบิ้ง แม่ออกเท่านะครับแม่เป็นเท่าโบด อ่าเครื่องเพศดำนะครับนั่นลูกทรงลูกงามๆครับผมลูกสาวโตใหญ่นั่นนะครับ ลูกสาวสิประมาณสี่ห้าเดือนประมาณนี้นะครับแม่ไปรุ่นทองเอาครับง้อฝูงครับผมแม่ไปรุ่นทองเอานะครับ เนี่ยลูกสาวตัว มีคิงมีห้อนแล้วนะครับผมนี่ ต่อไปเป็นแม่ลูกผูครับผมแม่ลูกผูนะครับ แม่ลูกผูนี่ง้อลูกแรกนะครับง้อลูกแรกเลยนี่ลูกไส้ครับ อายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกันครับผม นี่ ตัวใหญ่นี่สิมันง้อลูกสามนะครับ ครับ นี่ครับผม ชุดซีโตครับผมเอาน้ำสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับผม สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับเก็บเงินหนาขอกนะครับผม ไม่ได้เอามาจำก้อนเป็นตาบาทเดียวหรอกครับเอาส่งฟรีให้เบื้องต้นสองร้อยกิโลนะครับไกลกว่านั้นก็ส่งให้ได้นะครับผมส่งให้ได้ทั่วไทยครับวัดตะมักน้ำกันครับโทรเว้ากันครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับประกันตำนี้ให้ทุกโตครับขาทกขาถอนกระดูกสวงสุดด้วนนะครับหางดอกครับผม โรคไข้ไข้เจ็บต่างๆนะครับเฮาประกันให้ภายในสิบห้ามื้อแรกนะครับผมมีปัญหาเฮายินดีรับเคลมนะครับผมคืนเงินคืนงัว ไปเก็บเงินกันหนาคอกบ่ได้ความมาจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับผม เบิ่งครับ งัว หนาวเสือแล้วครับผมงัวหนาวเสือบรรยากาศดีครับทางบ้านตอนนี้ฝนเพิ่งตกแล้วนะครับ ครับผม เบิ่งครับ เบิ่งลูกครับทรงลูกงามลูกโตครับผมงัวเฮาเบิ่ง เนื้อหนังดีครับบ่แก่นบ่หยังเลยครับทรงลูกงามแห้ง ตัวดำแห้งทรงงามครับผมนะครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นอื้อเหยืออยู่ ขันแยกก็โทรมาหลังไม่นะครับผมมาเปิดราคาแยกไว้นะครับผมมาเปิดราคาแยกไว้ อ่าอย่าเป็นงวดราคาแพงนะครับให้ซื้อยกไปมันถือคมละ หมื่นสองพันนะครับขันเฉลี่ยให้แล้วนะครับเฉลี่ยต่อทอกัน อ่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับผม มักน้ำกันโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับสำหรับวันนี้ก็มาเปิดให้รับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมักน้ำกันกับเน้นเป็นการโทรมานะครับเน้นเป็นการโทรเอาครับผมมันจะได้เบาได้ต่อรองกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเปิดให้รับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ